นี่กับแก้มลาบเป็ดนะครับ
นี่ครับ วันนี้เรามีเมนูลาบเป็ดนะครับ นี่
ทอดใบบักมี่หรือใบขนุนครับ
อันนี้ ใบผักมี่นะครับ
นี่นี่ดูครับนี่ใบขนุนแล้วข้างล่างมี
อืม
อ่าใบ ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดทอดนะครับ
อ่า นี่ครับ
อันนี้เลือดนะครับเลือดรอทำอ่ำนะครับเนี่ย
เลือดเลือด ทำอ่ำ
นี่นี่ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียง นี่เรียกเสียงกรอบมากเลยครับ
อือหื
อื
อ
มกรอบมากครับ คุณครูสุระทอดเองกับมือครับ ฟังใหม่ครับ ฟังใหม่ครับ อือหื
อื ม
อสุดยอดเลยครับ
อืม อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูเชฟนะครับทำลาบเป็ดกับต้มเป็ดนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอเวลาทอดพริกก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้มาดูนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นหม้อต้มต้มเป็ด ตอนนี้น้ำเดือดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับ
ของแกมันช่องไหนละมัน
นะครับ
ช่องไหนนะ
นี่คุณสุระมาดูวิธี
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังแม่ค่อยเปิดดูเดี๋ยวผม อ่ะ
เออแล้วจะเปิดดูคอมเมนต์ให้ไง
อ่านี่ครับ วิธีการเขาเรียกว่าคั้น
เลือด
คั้นเลือดเป็ดนะครับ เพื่อที่จะเอาไป
ทำอ่ำ
ทำอ่ำอ่ำเป็ดนะครับ นี่
อืม
นี่ครับ ดูฮะ
อืม
อันนี้ต้องเซ็นเซอร์นิดหนึ่งนะฮะเพราะว่า
ครับต้องใส่ต้องใส่ใบ ใบตะไคร้
มี มีตะไคร้นะครับนี่แล้วก็คั้น
ครับ ดับคราว ดับคาว
นะครับดับคาวนะครับ
อืมดู
แต่รู้สึกว่าเลือดนี่จะเค็มนะครับ
ไม่เค็มครับผมล้างเรียบร้อยครับ
ดูจากดูจากมือคนคั้นแล้วนี่ โอ้โห
อื้อหือนี่นะครับ ดูครับ เลือดสดๆนะครับ
อื้อหือ
เขาบอกว่าเป็นเป็นยาเหรอครับ
เป็นยา
เป็นยานะครับ
เวลาใครไอ้เขาเรียกว่านะ เป็นอุบัติเหตุ แขนหักขาหักอะไรเงี้ย แบบเลือดจาง
ไม่รู้นะ
เลือดจางอะไรเงี้ยเขาให้กินเนี่ยต้องเพิ่มเลือดกินเป็ด
เอาเลือดจางต้องต้องเพิ่มเลือดใช่ไหมครับ
เนี่ย กินเลือดเป็ดสดๆเนี่ยแหละ
เลือดจางต้องเพิ่มเลือดนะครับเนี่ย
อืมอ่ะโอเคครับ อ่ะเชฟเชฟเป็นไงครับ
ตอนนี้อ่าเข้าสู่กรรมวิธีในการปรุงนะครับ
อ่า อันนี้คืออะไรครับ
ชูรส ผงนัว
ผงนัวนะครับ พอพอครับ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
พอ
ได้หลายแซ่บหลายค่ะ
จะใส่
ตามจริงแล้วผมว่าผมจะร้อยปรุงนะครับ
ได้หน่อยแซ่บหน่อยค่ะ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายพริกเหยาะๆเบาๆก่อนนะครับ อันดับแรกเบาๆก่อน
นี่ก็คั่วยังเหรอลูก
เดี๋ยวขัวได้ถุงไม่ถุงไม่เลย
นี่ครับ
ลูกดีกว่าไว้ลูก
ข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วนะครับ
โอ้
ลงไป
โหตกปลา
คนให้เข้ากันโอ้มันมืดแล้ว
เออ เปิดแฟลชได้เนี่ยวะ
คน คนให้เข้ากัน
ลืม
ปึ๊บ
อะไรเหรอ
เปิดไฟนะเลย
เดี๋ยวมะนาวขาดมะนาว
อ่ะมะนาวนะครับ
ลูกมะนาวไอ้ลูกใหญ่เลยมะนาวแม่ลูกเบอร์นี่
บนหน้าดิโลบนหน้าไอ้ผสมแซ่บอยู่
ดูครับ
ปืน
แล้วใส่เลย
นี่ก็จะเป็นต้ม โอ้โห นี่ก็จะเป็นเชฟนะครับ เชฟรอรอกินนะครับ นี่เชฟเชฟนะ
ไอ้ลูกค้าลูกค้าไอ้ไอ้อะไรนะเขาบอกว่ารอกินผมพาเด้อไปกินลาเป็ด
อืม
นี่นะครับ
น้ำนองน้ำใบนะแม่
อันนี้ยังไม่ใส่ผักเดี๋ยวใส่ผักก่อนอ้าวมาดูนะครับ
อะ
ตามมาตามมา ผักใส่ลงไปเลย
ว่าข่าวเมื่อกี้ก็บอกคนในไว้
นี่ครับมีอะไรบ้างครับนี่
ผักชี
ผักชีต้นหอม
ผักชีนะครับ แล้วก็ต้นหอมแล้วก็สะแหน่โอ้ผักเยอะผักผักเยอะเกินไปไหมใส่ลงไปเลยคนไปเลยนะครับ
นี่ครับ โอ้น่ากิน
เดี๋ยวให้มือกล้องเราชิมดู
ใส่พริกยัง
ใส่ละเดี๋ยวแบ่งให้ไม่อองเลยไม่เผ็ดไม่อองกินไม่เผ็ดนะชิมดู
ใช้มือเลย
เอาเลยครับ ใช้มือนี่แหละ
อืม
มะนาวไหมมะนาวเกลือ
อืมมะนาวนิดหนึ่งละ
พวกข่าวมือเอื้อนขายแล้วก็ได้จะวันขายได้ข่าวมือ
เนี่ย
เอาสิมีหลามว่าดิ
ใส่เกลืออีก
บ่มีอย่างว่ามี
แล้วมะนาว
นี่แล้วหันวันตัด
ข่าวมือ
เลยคนให้เข้ากัน น้ำปลานิดนึง
วัดบุญศิลป์นี่ด้วยครับลำว่ามันมีเขียงหนึ่งขาเขียงหนึ่งบ่ขา
จวด
เจ๊
เทนะครับ
นะครับผม
อีกรอบอีกรอบ
เออตอนนอนเขาบอกขา
ท่านพาเนี่ยหลวงพ่อไม่ได้กินก้อยเด้อเลยล่ะ
เออ
น้ำปลาไหมน้ำปลาไหมเอ๊ะ
แต่ผมว่าโอเคนะ
โอเคไหม
อืม
นะโอเค โอเคก็โอเคโอ้พักหลายกันเนี่ย
จะใส่หลายถามมา
พักหลายกันว่ะมันเก็บต้นไม้
น้อยก็สร้างน้อยๆเสียบๆเป็นต้นหมด
เดี๋ยวผมไปเติมพริกนะครับ
แต่สะระแหน่ไม่มีสะระแหน่ไหมล่ะ
ใครมากินน้ำชา
ผัก
น้ำอะไรแถวนี้ห้วย
ก็ผักใบเขียวเลย
ฮัลโหล
นี่ไม่เผ็ดนะ
นี่ครับ
น้อง
เดี๋ยวใส่เผ็ดหน่อย
อันนี้แบบไม่เผ็ดนะครับผม
เขาบ่ขาเขาบ่ขาเนี่ยอีแม่มีมืออื่นมันฟาไหมลูก
นี่ครับ ผลไม้ทอดกรอบ
จังหวะหาว่ากูกินแล้วแม่
ฟังเสียงฟังเสียง
อือ
เป็ด
กรอบมาก
หือ
เป็ดก็บ่ได้มื้ออื่นก็มีแต่แนวเป็นตายบ่บ่รับอิหยังจักอย่างก็คือมีไก่ที่อิหยังก็ไก่ในตู้ก็ต้มดีๆมันมันมีไก่นอก
อันนี้แบบเผ็ดครับ
แม่นนี่ยังไง
แข็งๆอยู่แม่นบ่
ดูคนงานดูสร้างมันกินเลย
เออเอออันนั้นอันนี้โอเคแม่ลืมแม่ว่าเป็นวันป่า
อันนี้แบบเผ็ด อันนี้แบบเลือด
ว่าตัวหลานน่ะ
แบบเลือดครับ ใส่มาเลย
อื้อหือ
คือไปงานน่ะเหตุงานไป
ทำเลือด
อื้อหือ
คนแล้วก็ลงเทใส่หมองเกาเด้อ
สุดยอด
แม่ไปว่าทันไรแม่ไปแม่ก็ว่าได้หลายลูก
ดูนะครับ สำหรับคนที่บางคนก็อาจไม่กินดิบเนาะ
อืม
อ่ามันสุกนะครับ
เพิ่นว่าน่ะเกิดแม่ก็สิไป
สุกแต่ใส่เลือดเนาะ
สุดยอด
แต่สำหรับผมกินไหมครับ
อ่าสุกไปเสร็จเลย กินครับกูผมกินทุกอย่าง
ดูครับ
เออนั่นล่ะ
กินหอดพระฤาษีครับ
อันนี้จะเผ็ดนิดหนึ่งนะครับ เผ็ด ส่วนนี้แบบไม่เผ็ด
ได้ได้แม่ก็ต้องปั้นผ้าคนละลูกแล้วเรียกแม่ก็ยังสิไป
เอาเนาะ
เล่นดิบๆเลย
มาก
เอาเท่านี้ล่ะลูกบอกว่าผ่าไหม
อ่ะยอดครับ มามากินด้วยกันครับ มามา
จะไปย่างอันนั้นให้ดูด้วยจะเอาซาหรอพ่อไปกอกอ่ะ
อ่ะชิมให้ท่านผู้ชมดูหน่อยฮะ
อืม
เดี๋ยวรอรอเชฟเรานิดหนึ่งนะฮะ
โอ้
อะไรคะ
น้ำเฮียน้ำเฮียน้ำแตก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 อึ๊ซึบ
ถ้ากันแบ่งกันเราไปผัดผักให้ลูกเอ้ยนั่นน่ะ
เหมือนเสาเนี่ยนะกูมีสิพัดใครอ่ะ
ผัดเลยจัดการเลยเอาไปผัดเลยลูกผัดให้ของแม่มีใครบ่
นี่เป็นต้มนะครับ ต้มสมุนไพรดูครับ ต้มสมุนไพรนะครับ เนี่ยก็แห้งมาเลย
ถ้าคอแห้งนี่รู้เลย
ใบใบใบอะไรนะ
ไปมอน
ใบมอนใบมอนนะครับ
ใบหม่อน
ก็เอาสาวมาปูนนางนี่ได้หันนางเจ้า
คอแห้งนี่รู้เลยนะเพราะว่าผงชูรสนะครับ
นางปูนเนี่ย
ไปครึ่งซองแล้วดูครับน้ำโอ้เป็ดมัน เป็ดมันมากนะครับ
พื้นที่แล้วครับเนี่ย
น้องจะก็ไปเป็นแม่แต่นางว่าได้ก็สินั่งนี้ยามเดี๋ยวกันพักกัน
มาเลยครับพร้อมเสิร์ฟครับมาแล้ว โอ้ยเสียบแล้วพี่น้องเด้อ
มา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 
พักกระเต็มไปบ่เนี่ยโอ้ย
ที่บอกฟังออกแล้ว
นะแม่น้องมาแม่เดี๋ยวไม่ได้ครับไป
เอาน้ำเส้นนี่นั่ง
โอ้
โอ้ยใส่อย่างเงี้ย
ไปจ้าแล้วอะ
นี่ตับนะครับ อื้อหือ
เออ
กินกับไอ้ใบขนุนนะครับมันจะกรอบดีมาก
นี่ เพลงเพลงฟังเดี๋ยวว่าต้องขอไปนอนในบ้านมาก่อนละ
อื้อหือ
ว่าต้องขอไปนอนในบ้านเล่นมา
แม่น
เพลง เอ้าคนนี้ก็เหลีย
พอก็มาเพลงกันเขาก็บีดละ
อืมมาครับแม่ มา
อันนี้จะเป็นใบไม้ <laughs> ใบไม้ทอด
มาหมดไหม
ต้องดังหางคู่เอามาจังมวน
มิด
บีดเลย
มิด
มีโหลดมาสีคุณแก้ว
ได้โปรดสงสา
น้ำมันรถมีมันยังมัน
ร
ใส่ตึมๆเลยมา
แอน อ๋อบ่เราควรไปนะอยู่ในโคกเขา
อืม
ได้ไหมกรอบไหม
เอาเราโคกออกมาจอดจุ่มๆเลยอย่างวัน
ตอบ
อืม
อืม
มันกรอบมากเลย
เนาะเขาบิด
ครับมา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 บ่เสียบจนฤาษีแบบพวกเลย
แม่นบ่แซ่บแบบคนป่วย
บริษัทเป็นคนป่วย
แม่นเมนูมันนี่แม่
ทอนทอนบิ๊ทอน
สุดยอดเมนูมันนี่
อันผสม
เอามีแต่คนหนึ่งหกเออหา หาคน
โอ้ยสอนลืมสอนโอ้ยว่าจะกินเลยท่านผู้ชมเบิ่งครับ
ง่ายมา
ปลาในปลาไหนตัว
ฮะ
ปลาหรือตัว
ได้ตัวหนึ่งไปแมน
มามาครับคุณผู้ชมครับ ติดตามนะครับวิถีชีวิต ลาบเป็ดลาบเป็ด โอ้ยเสยผม
อืม
กันสักคนลาบหมาดิ
โอ้ย
โอ้ย
หมากินบ่เป็นบ่บ่
ปลากับหมาคือกันเนาะเราขึ้นน่ะ
เอาเอาเอา
อ่าสั่งหนึ่งคำให้ท่านผู้ชมดูหนะครับผม
ลุยลุยลุย เอา
กินกินหมาบ่ดิพอทำกินหมาบ่ดิบ่เอาสักคำนะครับเอาเอาสำหรับท่านผู้ชมนะครับ
สุดแล้ว
เพื่อท่านผู้ชมโดยเฉพาะนะครับ
แซ่บแล้ว
เผ็ด
บ่เห็นหู
เป็นไงเป็นไง
อืมจุดจัดจุดจัด
พี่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 นี่นี่นี่ดูดูนี่
อันนี้อ่ำอ่าเนี่ย
อันนี้อ่ำนะครับ ครับ ต้องดูนะครับอ่ำนะครับ
อืม
นี่อ่ำนะครับ มีมีเลือดหน่อยนะครับ ดูนะครับ
อืม
อือหือ
เดี๋ยววางไว้ในแม่คือแบบว่า
มานั่งกินลูกเขาอีกครบอยู่ตัว
เยี่ยมเยี่ยม
อ๋อเพิ่นก็เฮ็ดกำลังแข็ง
ผักจาก มือกล้องเราเป็นคนทอดนะครับ ใบมะกรูด
อืม ใบมะกรูดกรอบๆนะครับผม
ดูว่ามันติดกัน
เลือกแล้วแบบ
อ่า สุดท้ายนี้ก็ <coughs> สุดท้ายนี้ก็ขอเวลาไปกินก่อนนะครับ
ตอนนี้หิวแล้วนะครับขออนุญาตลงมือนะครับ
อ่าตอนนี้อยู่แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
มามาครับกินด้วยกัน ครับสวัสดีครับ มามาครับ
ซองเลยนะซองหนัง